เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ทอฟฟี่ ฟัดหงแดง ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ 5 ประเด็นร้อนก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกถิ่นเอเวอร์ตัน เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่เฝ้ารอจะเปิดฉากกันในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ที่สนามกูดิสันปาร์ค งานนี้บอกเลยว่าคงจะเป็นเกมที่น่าจะเข้มข้นสะใจ เพราะผลงานของเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลค่อนข้างจะสูสีกัน แต่ทอฟฟี่สีน้ำเงินอาจจะโดดเด่นกว่านิดหน่อยในช่วงนี้ ในเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลมีข่าวดีเมื่อจะได้ key man สำคัญอย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เตียโก อาคันตารา และซาดิโอ มาเน่กลับมาประจำการหลังจากที่พวกเขาต้องพลาดลงสนามในแมตช์ล่าสุดที่ต้นสังกัดโดนประทุษร้ายอย่างย่อยยับอับปางแบบหมอไม่รับเย็บด้วยฝีเท้าของแอสตันวิลล่า 2-7 แต่น่าเสียดายที่อลิสซงเบเกอร์ยังไม่สามารถกลับมาเฝ้าเสาได้ จึงต้องเป็นหน้าที่ของอาเรียนต่อไป ในขณะที่เจ้าบ้านต้องบอกว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ เมื่อเก็บชัยเรียบวุฒทั้ง 4 แมตช์รั้งจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ แถม 7 เกมในทุกรายการก็ชนะหมดซะด้วย โดยหนึ่งในเหตุผลสำคัญนอกจากกึ๋นในการวางแท็กติกของคาร์โล อันเชลติแล้ว พวกเขายังได้เพลย์เมคเกอร์ชั้นยอดอย่างฮาเมส โรดริเกสมาช่วยสร้างสรรค์เกม ขณะที่โดมินิก คาเวิร์ตลูวินก็อยู่ในช่วงฟอร์มฮอตซะด้วย เราไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยครับ สถิติลิเวอร์พูลไม่แพ้จะอยู่ต่อไปหรือยุติไว้เพียงเท่านี้ ประตูจากทิมเคฮิลและมิเกลอาร์เตต้าช่วยให้เอเวอร์ตันเอาชนะลิเวอร์พูลได้สำเร็จ ซึ่งนั่นเป็นครั้งสุดท้ายและเกิดขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคม 2010 นับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ทอฟฟี่สีน้ำเงินสะกดคำว่าชนะในการเจอกับเพื่อนบ้านที่แสนจะน่ารักไม่ได้เลย 22 แมตช์ติดต่อกัน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เอเวอร์ตันภายใต้การกุมบังเหียนของคาร์โล อันเชลอตติไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โดยพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงต้นฤดูกาลเมื่อสามารถเก็บชัยชนะในลีกแบบ 100% จากการลงสนาม 4 นัด และตลอด 7 เกมที่ผ่านมาจากการแข่งขันทุกรายการทอฟฟี่สีน้ำเงินยังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจอีกด้วย สวนทางกับลิเวอร์พูลแม้ว่าพวกเขาจะเปิดตัวได้สวยในการป้องกันแชมป์ด้วยการเก็บชัยชนะรวด 3 นัด แต่แนวรับยังมีปัญหาและเสียประตูแบบไม่น่าเสีย โดยเฉพาะในเกมที่ 4 ที่เดอะเรดออกไปโดนแอสตันวิลล่าสอยยับไม่นับญาติกลับมา 2-7 ทำให้ช่วง 2 สัปดาห์ในการพักเบรกทีมชาติ พวกเขามีเวลาในการหลบเลียบาดแผลครั้งนี้ เพื่อสำหรับเตรียมความพร้อมในการทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ผลการแข่งขันในการเยือนวิลล่าปาร์คไม่ใช่แค่เป็นการแพ้ในเกมลีกแมตช์แรกของฤดูกาลนี้เท่านั้น แต่ในเกมอื่นๆก่อนหน้านี้ พวกเขายังขาดการเล่นที่แน่นอน ต่างจากฟอร์มเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้เอเวอร์ตันอาจจะฉกฉวยโอกาสจากจุดนี้เพื่อจัดการเผด็จศึกแชมป์เก่าก็เป็นได้ รอดูกันว่าสถิติจะยังคงอยู่หรือสิ้นสุดในวันนี้ กับประเด็นที่ 2 ยิงประตูกันแบบถล่มทลายเป็นโบนัสให้กับแฟนบอล สิ่งหนึ่งที่สามารถการันตีได้เลยว่าทุกๆคนจะได้เห็นที่สนามกูดิสันปาร์คก็คือการยิงประตู เพราะเอเวอร์ตันในยุคของคาร์เลโตเป็นทีมที่เน้นเกมบุกเป็นหลัก โดยพวกเขามีสถิติในการยิงประตูได้ถึง 12 ลูกเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้ขณะที่เกมรับก็เหนียวแน่นเสียแค่ 5 ประตูเท่านั้น ขณะที่ลิเวอร์พูลยิงน้อยกว่าแค่ลูกเดียว แต่สิ่งที่น่าผิดหวังก็คือเกมรับของทีมที่ตอนนี้เสียไปแล้ว 11 ประตูน้อยกว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสโมสรที่เสียประตูมากที่สุดในลีกซีซั่นนี้แค่ 2 ลูกเท่านั้น ฉะนั้นนี่เป็นจุดที่จะทำให้หงส์แดงอาจจะเจอปัญหาใหญ่ได้เลย หากยังจำกันได้เกมที่ทั้งสองทีมปะทะกันที่สนามแอนฟิลด์มีประตูเกิดขึ้นถึง 7 ลูก และเป็นลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์ 5-2 ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์หากจะได้เห็นจำนวนประตูเยอะๆแบบนั้นอีกครั้งในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์วันเสาร์นี้ ไปต่อกันที่ประเด็นที่ 3 เลยครับฮาเมส ลูวิน คู่หูสุดอันตราย ไม่มีใครในเวลานี้ที่จะมีฟอร์มการยิงประตูได้เหนือกว่าโดมินิก คาเวิร์ต ลูวินในฤดูกาลนี้ โดยกองหน้าทีมชาติอังกฤษตะบันไปแล้ว 9 ประตูจากการลงเล่น 6 นัดในการแข่งขันทุกรายการเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆใน 5 ลีกชั้นนำของยุโรปเลยทีเดียว ฟอร์มที่น่าประทับใจสุดๆ คงจะหนีไม่พ้นการซัด2แฮตทริกในลีกที่สำคัญมันเกิดขึ้นในกูดิสันปาร์คทั้ง2แมตช์ซะด้วยขณะเดียวกันหัวหอกวัย 23 ปียังเพิ่งซัดประตูในการลงเล่นเปิดตัวให้ทัพสิงโตคำรามแมตช์ชนะเวลในเกมกระชับมิตรเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วย ในส่วนของฮาเมส โรดริเกซต้องบอกว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในระบบการเล่นของอันเช่อย่างแท้จริงเพราะเมื่อทีมได้สตาร์ชาวโคลัมเบียมาร่วมทัพพวกเขากลายเป็นสโมสรที่เล่นได้อย่างหวือหวาศักยภาพของโรดริเกซช่วยให้เกมรุกของทีมมีความไหลลื่นและหลายครั้งที่เขาสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากมาย นั่นคือสิ่งที่เจเกนคล็อปต้องระวังให้ดีเพราะฮาเมส ลูวินคือคู่หูสุดอันตรายในช่วงเวลานี้ กับประเด็นที่ 4 การกลับมาของเจียโก อาคันตาราและซาดิโอ มาเน่ หนึ่งในเรื่องที่น่ายินดีสำหรับลิเวอร์พูลก็คือการได้ผู้เล่นกำลังสำคัญกลับมาฟิตสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมเจียโก อาคันตาราและซาดิโอ มาเน่ซึ่งนักเตะเหล่านี้คือหัวใจหลักที่จะช่วยให้เกมบุกของหงส์แดงไหลลื่นมากยิ่งขึ้น การขาดหัวใจในแดนกลางอย่างเฮนเดอร์สันทำให้แผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลขาดพลังขับเคลื่อนไปเยอะกอบกับจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมกับฟาบินโญ่ฟอร์มหลุดไปซะดื้อๆไม่ต่างจากนาบีเกอิต้าที่ไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้เลยทำให้แดนกลางของทีมสู้วิลล่าไม่ได้ ขณะที่เกมบุกต้องบอกว่าตอนนี้สาวกเดอะค็อปยกให้ซาดิโอ มาเน่เป็นเบอร์หนึ่งไปแล้วเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมขาดสตาร์ชาวเซเนกัลก็เหมือนขาดหัวหมู่ทะลวงฟันในการวิ่งทะลุบุกแหลกใส่กองหลังคู่แข่งลำพังโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่สามารถสู้กับแนวรับร่างยักษ์ได้ตลอดส่วนโรเบโต ฟิมิโนตอนนี้ดูเหมือนจะอยู่ในช่วงฟอร์ม drop ที่สุดของตัวเขาเอง ฉะนั้นเมื่อเตียโก้และมาเน่ซึ่งหายป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้นี่คือนิมิตหมายที่ดีสำหรับเจอร์เก้นคล็อปที่จะได้ใช้งาน 2 นักเตะพรสวรรค์ในเกมที่ค่อนข้างสุดหินและแน่นอนว่าทั้งสองคนจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำ3แต้มกลับถิ่นแอนฟิลด์ กับประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 พิกฟอร์ด อาเดียน จุดเปลี่ยนสำคัญของเกม แฟนบอลลิเวอร์พูลคงใจหายไม่น้อยที่ได้ทราบข่าวว่าอลิสซงเบเกอร์มือหนึ่งชาวบราซิเลียน ยังคงต้องอยู่ในช่วงรักษาอาการบาดเจ็บไปอีกสักระยะทำให้ทีมจำเป็นต้องใช้งานอาเรียนนายทวารเลือดกระทิงดุที่เพิ่งจะโชว์ห่วยในเกมแพ้วิลล่ามาหมาดๆจริงๆแล้วการเล่นแบบเฟ้อฟ้าของอาเรียนไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในเกมที่วิลล่าปาร์คเพราะสถิติระบุชัดเจนว่าผู้รักษาประตูชาวสเปนเคยทำผิดพลาดโดยตรงถึง 5 ครั้งจนทำให้คู่แข่งได้ประตูจากการลงเล่นแค่ 21 เกมให้กับเดอะเรดเท่านั้น ขณะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยน่าภิรมย์เช่นกันเพราะเขามักจะทำผิดพลาดจนทำให้เอเวอร์ตันเสียประตูอยู่เช่นกันโดยเฉพาะการเสีย 2 ประตูให้กับทีมอย่างฟลีตวูด ศึกคาราบาวคัพและพลาดอีกครั้งในเกมกับไบรตันจนทีมเสียประตูเป็นสิ่งที่สาวกเอเวอร์โตเนียนเป็นกังวลอยู่เช่นกัน ดังนั้นหากมองในเรื่องตำแหน่งกองหน้ากองกลางและกองหลังทั้งสองยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์มีดีกันไปคนละแบบแต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าเกมนี้มีสิทธิ์ที่จะวัดกันตรงฟอร์มของนายด่านประการสุดท้ายหากใครทำผิดพลาดอาจมีผลถึงเสียประตูและทีมพ่ายแพ้เลยก็เป็นไปได้ และทั้งหมดนี่คือ 5 ประเด็นร้อนก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกเยือนถิ่นเอเวอร์ตันติดตามความมันความสะใจของฟุตบอลได้ที่นี่ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ